สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามานำเสนอข่าวใหญ่เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของกองทัพไทยที่กำลังเปลี่ยนสมดุลความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ล่าสุดกรุงเทพได้เริ่มสั่งซื้อยุทโธปกรณ์จากจีนอย่างต่อเนื่องซึ่งรวมถึงรถถังรถยิงจรวดและเรือรบพร้อมการพัฒนาข้อตกลงเรือดำน้ำกับจีนอีกด้วยการสั่งซื้อเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์แม่บทด้านความมั่นคงของไทยเพื่อเสริมกำลังและความสามารถในการป้องกันประเทศโดยเฉพาะเมื่อสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคยังคงมีความตึงเครียดสูงขึ้น ความร่วมมือทางทหารระหว่างไทยกับจีนแสดงให้เห็นอย่างชัดเจน จากข้อตกลงล่าสุดซึ่งรวมถึงการซื้อรถ ถังหลักและอาวุธระบบต่างๆเพื่ออัปเกรดกองทัพบกของไทยการเคลื่อนไหวนี้ถูกมองว่าเป็นการตอบสนองต่อภัยคุกคามและการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมความมั่นคงของภูมิภาคพร้อมกันนี้โครงการจัดซื้อเรือดำน้ำจีนที่เคยล่าช้าได้กลับมาดำเนินการอีกครั้งหลังจากผ่านขั้นตอนหารือและการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีในไทย นักวิเคราะห์ระบุว่าการเลือกอาวุธจากจีนแทนการพึ่งพาอาวุธจากตะวันตกอาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ของไทยกับพันธมิตรเดิมบางประเทศและสะท้อนถึงการปรับทิศทางนโยบายความมั่นคงให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นในยุคที่ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้การซื้อยุทโธปกรณ์จากจีนจึงกลายเป็นสัญญาณของการเสริมสร้างความเข้มแข็งทางทหารควบคู่ไปกับการรักษาความสมดุลของนโยบายระหว่างประเทศอย่างไรก็ตาม รายละเอียดของข้อตกลงเฉพาะโครงการต่างๆยังไม่เปิดเผยทั้งหมดต่อสาธารณะเนื่องจากบางส่วนเกี่ยว ข้องกับความมั่นคงของรัฐและการเจรจาทวิภาคีซึ่งทำให้เกิดคำถามจากทั้งฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมไทยเกี่ยวกับประสิทธิภาพและต้นทุนของการจัดหาอาวุธในครั้งนี้แต่สิ่งที่ชัดเจนคือประเทศไทยกำลังเดินหน้าเสริมกำลังความสามารถทางทหารของตนเองในบริบทของภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว